ช่วงระหว่างการซื้อขายนะคะ แนวโน้มทองคำนั้นขยับปรับบวกขึ้นมา มากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าด้วยนะคะ ดันให้ราคาทองคำขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญ วันศุกร์ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทำให้ราคาทองวันเสาร์บ้านเราขึ้นมา สองร้อย บาทต่อบาททองคำแต่ว่าเช้านี้สปอตทอง
อื้อฮือ
หลังจากที่ทองขึ้นไปยืนอยู่ในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญเริ่มย่อลงมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าผ่านไม่ได้หรือว่าจะไปได้ไม่ต่อ น่าจะมีแรงเทขายทำกำไรลงมาเพื่อตั้งรับใหม่ไหมนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทิศทางของทองคำประจำสัปดาห์นี้จะเป็นแบบไหนก็ต้องไปคุยกับผู้รู้กันนะคะพูดคุยทิศทางทองคำประจำสัปดาห์กับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ
ครับ
อยู่ในสายกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐธี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโมนายคุณธนวัน
แหมวันศุกร์บวกขึ้นมารุนแรงเหลือเกินนะฮะได้ปัจจัยบวกเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันศุกร์จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมากว่า หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ขึ้นมาประมาณขึ้นมา test หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน ต่อไปหลังจากที่ทะลุระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นมานะคะ ก็มีความคาดหวังในการแก้ปัญหาของทางกรีซนะคะ
อืม
ว่าอาจจะตกลงกันได้เร็ววันนี้นะคะ แล้วก็รวมทั้งวันนี้นะคะ จะมีการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซน ตรงนี้ก็มีการคาดหวังว่าทางกรีซนะคะ จะได้รับความคืบหน้าแล้วก็ได้รับเงินช่วยเหลือต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกทำให้ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวแรงขึ้นมาในวันศุกร์ก็เป็นการคาดการณ์ก่อนการประชุมนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้นะคะ เราก็จะต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ ว่าการประชุมของทางยูโรโซนว่าทางกรีซจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่นะคะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรมีการแข็งค่าขึ้นมามาก ประกอบกับข่าวการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจของทางเยอรมันนะคะ ก็มีการพุ่งขึ้นเกินคาด ตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ค่าเงินยูโรดอลลาร์แข็งค่านะคะ แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าก็สนับสนุนราคาทองคำนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็เบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็ถือว่าเป็นการสดใสมากขึ้นของราคาทองคำนะคะ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะ แล้วก็มีการคาดหวัง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้าง หลังจากที่ราคาทองคำไม่สามารถผ่านแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนวรับของวันนี้นะคะ ก็ยังให้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ทว่า ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นแนวรับที่แนะนำนักลงทุนดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อตัวนะคะ แล้วก็ไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ ก็ยังเข้ามาสะสมเก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะ เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังมอง ราคาทองคำเคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ การที่ถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญที่ทำจุดสูงสุดไว้วันศุกร์ได้นะคะ ราคาทองคำก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้ดู การประชุมของทางกรีซให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านกรีซก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องจับตาสำหรับสัปดาห์นี้รวมถึง การที่ราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวในระดับสูงเพราะว่าปัญหาเรื่อง fiscal cliff ของทางสหรัฐอเมริกาก็ยัง ยังไม่สามารถตกลงกันได้โดยเร็ววันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องรวมถึงในสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาทุกวันเลยนะคะแล้วก็วันพุธก็จะมีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะคะรวมถึงวันพฤหัสก็จะมีผลิตภัณฑ์มวลรวม ตัวเลข จี ดี พี quarter สามประกาศประมาณการครั้งที่สองนะคะตรงนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะต้องติดตามกันต่อเนื่องแต่ว่าโดยภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างค่ะ
แล้วก็สิ้นปียังน่าจะได้เห็น
ค่ะ
พันแปดร้อย อยู่ไหมฮะ
ค่ะการที่ราคาทองคำเบรกผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ขึ้นมานะคะถือว่าโอกาสสดใสแล้วก็ยังมองด้านบนไฮต่อไปก็คือถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญถัดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นจนถึงปีนี้นะคะถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะก็ยังให้แนวต้านด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเป็น target ของปีนี้อยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ตั้งรับอยู่ล่ะคะ
ค่ะสำหรับคนที่รอสะสมนะคะก็รอดูว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวนะคะอย่างบริเวณแนวรับอย่างที่ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่น่าเข้ามาสะสมสำหรับทองคำค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
อืม
เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งไม่สามารถผ่านมาได้หลายต่อหลายครั้งนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผ่านแล้วและขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ถึงแม้ว่าเช้าวันนี้สปอตทองจะย่อตัวลงมานะคะ แต่คุณณัฐธีมองว่าถ้าหากว่าไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หมายความว่าทองน่าจะไปต่อได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับจะอยู่ที่รับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถ้าหากหลุดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ และแนวต้านในกรอบรอบสัปดาห์นี้นะคะสำคัญสำคัญก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนั่นเองนะคะ โอกาสที่ทองจะถึง หนึ่งพันแปดร้อย มีสูงถ้าหากยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เล่นในกรอบกันก่อนนะคะ ดูเหมือนปัจจัยต่างๆ จะดันให้ทองคำในช่วงนี้เนื้อหอมพอสมควรค่ะ
ตอนแรกนี่อาจจะทำให้ใครหลายๆคนตกขบวนเหมือนกันนะฮะเพราะรอแต่แถวแนวรับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ปรากฏว่าลงมาไม่ถึงแค่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วมันก็พุ่งต่อไปเลยก็เลยทำให้หลายคนตกขบวนก็รอดูนะครับกลับเข้าไปซื้อทยอยทยอยครับสำหรับแนวรับที่คุณณัฐธีบอกเอาไว้ส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับเอาใจกันหน่อยสำหรับใครที่ชื่นชอบกีฬาจะพาไปทำความรู้จักกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านกีฬาจะเป็นรูปแบบไหนยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
อ่า